สวัสดีครับเดี๋ยวนะช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ก็เอาจริงๆ deck เนี้ยเป็น deck ที่คุณพ่อลองน้อยมากๆนะแต่ว่าเป็น deck ที่คุณพ่อโดนตบบ่อยมากๆนะฮะกับนุบาทามะสายลุงนะฮะสายไดโอซันนั่นเองหรือสายเซียนดาบ แล้วแต่จะเรียกอะไรกันคุณพ่อมันจะเรียกว่าเซียนดาบนะเพราะมันเรียกง่ายดีเนาะไดโอซันมัน เรียกยาก <laughs> ก็เป็น deck เอาจริงๆนะเหมือนกับ skill มันอะ skill มันเหมือนกับจะโอ๊ยก็แค่ยกปะ ยกแล้วไงก็ยกแล้วเขาก็ไม่ได้มือมาการ์ดนู่นนี่ แต่พอเอาจริง ๆ แล้วอ่ะพอได้ลอง ในฐานะที่คนที่เจอมันบ่อยมากๆว่าเข้าใจ feel ของมันตรงที่มันบอกว่าให้ยกขึ้นมือก็จริง แต่ คุณมีมือเยอะ คุณปล่อย dam เข้า หรือคุณจะเอามาการ์ดก็ตาม แต่เวลาคุณลงมาใหม่ คุณจะเสียมือ-1ถ้าคุณลง normal เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ตอนรีวิวแล้วว่ามันแพ้อะไร มันแพ้แค่โทเค็น มันแพ้การล็อก มันแพ้การ call ล็อกกับการ call token ถ้าเป็น normal unit ลงมาปุ๊บ มันจะแล้วคนที่ call มันบอกว่ามันไม่ได้บอกว่า call นะ มันบอกว่าเมื่อ unit ที่เป็น normal ลงสนามทิ้งมือหนึ่ง คุณพ่อไม่แน่ใจว่าล็อกอ่ะมันโดนหรือเปล่า เพราะว่าล็อกถ้าล็อก normal unit ก็น่าจะโดนทิ้งมือหนึ่ง แค่โทเค็นอย่างเดียวที่ไม่โดนมั้งรู้สึกถ้าจะไม่ผิด อันนี้ต้องไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่โทเค็นอ่ะกับ trigger ไม่โดนแน่ๆ เพราะฉะนั้น ต่อให้เขายกมือขึ้นไปเรื่อยๆก็ตามจาก skill ของเกรด1เกรด2เกรด3ที่ยกมือคู่แข่ง แต่ เวลาเขาจะ call มาตีเราเขาต้องทิ้งมือหนึ่ง call ทิ้งมือหนึ่งจนกว่าจะมีมือ3ใบหรือน้อยกว่า มันน้อยยิ่งกว่าจาเมียวอีกนะ แต่ก็ดีข้อดีของมันก็คือ มันก็ยังทำให้คู่แข่งมีมือ4ขึ้นไปมือ10ได้ตอนที่เข้า turn อะไรพวกนี้เนาะก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวเอาจริง ๆ นะครับมา ดู deck profile ของมันดีกว่า ตัวเริ่มก็ใช้เป็นมังกรง่วงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคุณพ่อชอบไอ้ตัวเนี้ย ชอบตั้งแต่ที่มันออกมาตั้งแต่ภาค G แล้วมันน่ารักดีนะมันดูง่วงๆดีก็ ไล่ทับจั่วเริ่มหลังได้ Quick Shield นะฮะ เกรด3หลักของเรานะครับ ก็จะเป็น เซียนดาบไร้พ่ายไดโอซัน 12,000 มี protect auto vanguard เมื่อมันโจมตี vanguard blast 1 soul 1เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบยกขึ้นมือนะครับเอาคู่แข่งเลือกยกนะเราเลือกคู่แข่งยก เลือกแถวหน้าเลือกตัวเซฟอะไรพวกนี้มาก็ได้แล้วก็ยกขึ้นมือ แนะนำว่าให้ยกพยายามยกตัวตีก่อน ยกพวก rear guard ที่เป็นตัวตีก่อน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาต้องลงมาตีใหม่ แล้วก็ต้องเสียมือให้เราหนึ่งใบนั่นเอง จนจบการต่อสู้นั้นตัวมันจะบวก 5,000 กับ1 drive และถ้าคู่แข่งเป็นเกียรติ3หรือสูงกว่า และมี rear 1ใบหรือต่ำกว่า มันจะบวกหมื่นแล้วก็บวก1 cri ถ้าเกิดว่ามันจะบวกไป 15,000 1 drive 1 cri เหมือนกับไอเดอะบัตบูวานน่ะนั่นเองนะฮะ อีก skill หนึ่ง auto van เมื่อ normal unit ของคู่แข่งลงสนามในช่อง rear ใน turn คู่แข่ง คู่แข่งมีมือ4ใบหรือมากกว่า ทิ้งมือให้เรา1ใบ4ใบหรือมากกว่าหมายความว่าถ้าคู่แข่งมี5ใบสมมติมี5ใบครับคอมี5ใบสมมติมี5ใบใช่ไหม call 1 unit ลงสนามมีมือ1 2 3 4 4ใบหรือมากกว่าทิ้ง ถ้าเกิดคู่แข่งเหลือ3ถ้าจะ call เนี่ยไม่ต้องทิ้งแล้วเพราะมี2ใบ น่ากลัวมากเลยนะ เช็ค2 drive มามีมือ4ฝั่งตรงข้าม ตีตายได้เลยนะ ก็เป็น deck ที่น่ากลัว1ใบสำหรับ1 deck สายลุงที่ ค่อนข้างชอบแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ ตัวรองแน่นอนว่านารุนุไม่ใช่นารุนุบา คิดอะไรไม่ออกบอกจาเมียวนะฮะจาเมียวคองโก2ใบนะครับ 12,000 มี protect auto vanguard เมื่อลงสนามและเมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่าย คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือเลือกการ์ด เลือกคู่แข่งให้มีทิ้งมือทั้งหมดให้เหลือ6ใบ แต่ถ้าใน soul มีเกรด3ให้เก็บมือ4ใบแทน ยังไงก็น่ากลัวนะฮะ ใส่ไว้2ใบ อีก2ใบเพราะใส่เป็นมังกรไคโด2ใบนะครับมันชื่อว่า ฟูเซนคองโก 12,000 มี protect auto van rear มันโจมตีถ้าเรามี damage zone 5ใบ soul blast เกรด3 1ใบใบการ์ดทั้งหมดใน drop zone ของเรา ตัวมันจะบวก 5,000 ต่อการ์ดที่บาย1ใบจนจบ turn และคู่แข่ง ไม่สามารถ call PG ได้เท่ากับว่าไอเนี่ย ถ้าเราขึ้นเส้น5ปุ๊บ ไอเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการเล่น ลง rear มี soul เกรด3ลง rear van ตี van ตี rear ตีไอเนี่ยปิด ถ้าเขาขึ้นเส้น5หรือขึ้นเส้น4แล้วเช็คได้คี การันตีชนะแน่นอน เพราะว่า Final Heal รอด Final Heal อย่างเดียวเท่านั้นที่จะรอดเพราะว่าเราขึ้นเส้น5นั่นเอง เกรด3ใส่แค่8นะครับเป็น deck หนึ่งในไม่กี่ deck ในตอนนี้ใส่ของมาตรฐานเนาะ ใส่ โอซันหนุ่มนะฮะ3ใบ เอ้ย4ใบ 9,000 shield พัน auto van rear เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard เลือก rear คู่แข่ง1ใบคู่แข่งยกขึ้นมือถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด2หรือสูงกว่าบวก10,000อีก skill หนึ่งเมื่อถูก ride ทับด้วยเกรด3นะครับ แล้วคู่แข่งมี rear 3ใบหรือมากกว่าเลือก vanguard 1ตัวบวกคีบวก drive นั่นเองก็เวลาเล่นก็พยายามอย่า call rear ให้มันเกิน3ใช่ไหม rear 3ถ้าเรา call rear 3ปุ๊บคู่แข่งบวก drive บวกคีและไอไดโอซันกด skill อีกบวกอีก1 drive ถ้าเกิดไดโอซันจะตีอยู่ที่3ถ้ามัน ใช่ถ้าขึ้นเป็นเกรด3ด้วยมันจะตีอยู่ที่3คี4 drive น่ากลัวมาก ก็เหมือนกันยกบวกพลังอีกต่างหากนะฮะก็เล่นกับการยก rear คู่แข่งแต่ก็ยังต้องยก rear ด้วยเพราะฉะนั้นก็ยังใส่เป็น จาเมียวไม่ใช่จาเมียวสิ มันก็สึกเกลนะฮะ4ใบเต็ม 9,000 เชียวพัน auto van rear เมื่อลงสนาม blast 1 soul 1จั่ว1บวก 6,000 อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้โจมตีเอา rear 1ใบ เอามันเข้า soul แล้วยก rear 1ใบขึ้นมือ ของเรายกของเราขึ้นมือนะใส่4นะฮะ อีก4ใบคุณพ่อแนะนำว่าให้ใส่เป็นโปรโมไปเลย4ใบ ให้มันไม่หลุด chain ให้มันไม่หลุดสายเกรดของมันก็ได้แล้วก็ทำให้ไอเนี่ยเล่นคู่กับจาเมียวก็เก่งเล่นคู่กับ ไดโอซันก็เก่งเพราะว่า skill รับ boost ของมันนั่นเองนะฮะ มันชื่อว่ามังกรนินจาเซเอ็นเกคิเป็น promo ตอนเนี้ยในบูธเล่นเกมในงานแข่ง ของ KK ทั้งหมดคุณพ่อยังเห็นใบนี้ให้แลกอยู่ใช้อยู่2แต้มหรือ2แต้มมั้ง ในการแลกเพราะฉะนั้นแนะนำให้เก็บไว้ถ้าจะเล่นนูบานะครับเพราะว่ามันเก่งมากๆเล่นได้ทั้งพรีเมียมทั้ง standard เลย9,000 เชียวพัน auto van rear once per turn เมื่อ มันโจมตีและถูก boost soul blast 1คู่แข่งมีมือ4ใบหรือมากกว่าทิ้งมือให้1ใบ โคตรเก่ง ทิ้งแล้วโง่เลยทิ้งแบบทิ้งโง่1ใบให้เราเลยอ่ะ อีก skill หนึ่ง auto นะครับจากบนมือเมื่อเริ่มต้น ride phase ของเราเราสามารถ stand and draw ครับ เราสามารถทิ้งไอเนี่ยจากบนมือก่อนที่เราจะ ride ได้ เพื่อเปิด top deck 5ใบหยิบการ์ดไม่เกินหยิบการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่า1ใบขึ้นมือก็คือหยิบหาไดโอซันหนุ่มกับไดโอซัน1กับ2อ่ะ ขึ้นมือ1กับ2เป็นตัวหาให้มันตรงสายได้นั่นเองใส่คุณพ่อได้ใส่เต็ม4นะครับ ถ้าไม่มีใบเนี้ยตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เรียกโทเค็นได้เพราะว่ามันยก rear เราขึ้นมือไปยกตัวไงแดมไปยก ไดโอซันไปยกโอซันเก่าอะไรพวกนี้ขึ้นมือก็ได้ ไดโอโอซัน1นะครับก็ 8,000 shield หมื่น auto เมื่อลงช่อง van เปิด top deck 7ใบหยิบโอซัน1ใบขึ้นมือ เกรด2หรือสูงกว่าโอซันขึ้นมือ1ใบ แล้วก็ไม่ต้องทิ้งมือนะครับอีก skill หนึ่ง auto rear เมื่อมันโจมตีหรือ boost คู่แข่งทิ้งมือ1ใบเอ้ยคู่แข่งยก rear 1ใบไม่ใช่เราเลือก rear คู่แข่ง1ใบให้ยกขึ้นมือนะครับ Deck นี้ใส่เกรด3น้อยเพราะฉะนั้นเปิด5 3ค่อนข้างได้ใช้เนาะซึ่ง skill บนไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไม่มีโทเค็นในสนามนะฮะ ใส่ ฟูบุกิ3ใบนะครับเอามาช่วยหงาย dam ของเราเนาะ 8,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามถ้าเรามี unit 3ใบหรือมากกว่าทิ้งมือ1ใบบวก 3,000 ถ้า damage zone มีหงายหน้า1ใบหรือต่ำกว่าจั่ว1หงาย dam 1ด้วยเป็นตัวช่วยหงาย dam ช่วยจั่วให้เราเปลี่ยนมือ อีก2ใบเป็น recommend ว่ามีก็ดีเป็นโปรโมที่ออกมาตั้งแต่ต้นภาค V นะฮะ กับ มังกรนินจาอันเทนเบลน 7,000 ชิวหมื่น active rear guard once per turn rest ตัวมัน ยก rear คู่แข่ง1ใบที่อยู่ในแถวแนวตั้งในกับคู่กับมันเนี่ยขึ้นมือ ถ้ายก ตัวมันจะลุกและบวก 3,000 เอามาซับกับ skill ของโอซันล้วน หายากไม่รู้หายากหรือเปล่า เพราะว่ามันตอนที่มันออกอ่ะ มันไม่มีใครสนใจมันเลย มันใช้ตอนนี้ จริง ๆ คุณพ่อใช้ไอเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เล่นอะไร deck ยกมือนะไอตอนนู้นเราเล่น deck อะไรนะ มันกระสือ ใส่ ฮิวเกต3 3 4ใบนะครับ ก็กันตายได้เนาะ ใส่ จัวซีดอ PG 4นะครับ แล้วก็คุณพ่อใส่เป็นคี8เลยนะ เพราะว่าคุณพ่อเอามาเล่นกับมังกรไคโด ทำให้มันตีเผื่อออกคีแล้วมันขึ้นเส้น4สามารถบึ้มได้เลยนั่นเอง ก็ วิธีเล่น deck นี้ Perfect Ride จริงๆของมันก็คือแน่นอนนะครับ ว่าเป็นโอซันเนาะเพราะว่าเปิด7หาหรือจะเป็นเปิดหา3ก็ได้ ก็2ใบนี้ก็อันนี้ก็เป็นเปิด7หา แล้วก็ขึ้น2ขึ้น2 Perfect Ride ของมันจริงๆก็คือมี2ตัวมีเกลเกลลงได้บัต1 soul 1จั่วบวก 6,000 กับ ดีที่สุดคือตรงสาย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโปรโมนี่ Stand and Draw ครับ แล้วเราไม่มีไอ้นี่บนมือใช่ไหม ก่อน ride phase ครับ skill ทิ้งมือครับ ทิ้งตัวมันเอง เปิด top deck 5ใบหยิบเกรด2หรือต่ำกว่า1ใบก็หยิบเป็นโอซัน หรือไอ้นี่หาโอซันเจอแล้วก็ดีไปก็ ride เพราะว่า อย่างน้อยๆมันขู่ให้คู่แข่งไม่ลง rear ได้อะ คู่แข่งก็จะตีเราแค่ wave เดียวหรือ2 wave ได้ มันก็ขู่ได้พอสมควรเนาะ ขึ้น3ขึ้นเป็นไดโอซันครับ Imaginary Gift Protect 1นะฮะ จริงๆจะเล่น Protect 2ก็ได้นะ แต่ว่าคุณพ่อถนัด Protect 1มากกว่า ที่เหลือก็เหมือนเดิมเหมือนกับเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมอ๋ออันนี้ skill มาลงก่อนลืม blast 1 soul 1ครับ อ๋อเมื่อโจมตีสิ โอเค คู่แข่งมี rear ก็บวก drive บวกคีไป ไม่มีก็ไม่เป็นไร อ่ะลงเกล blast 1 soul 1จั่ว บวก6บาท ลงฟูบุกิ ถ้ามี dam หงายแค่1 dam ก็ลงเป็นฟูบุกิเอ้ยมี dam คว่ำก็ลงเป็นฟูบุกิ มี3ใบ ทิ้งมือบวก 3,000หงาย dam จั่ว ที่เหลือก็เหมือนเดิมลงเป็นโอซันนี่แหละง่ายสุด อ่ะโอซันแล้วก็โอซัน เราจะยก rear เขาทั้งหมดได้ถ้าอย่างนี้ อ่ะ skill ครับเมื่อตีเนาะก็เอา van ตีก่อนเลยก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะได้ rear คู่แข่งมี1ใบหรือต่ำกว่าผมอาจจะเอาซ้ายขวาตีก่อนก็ได้ หรืออาจจะเป็นถ้าอย่างนี้ให้คุมก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะเอาข้างนี้ตีไปก่อน ตี ยกหนึ่งยกหนึ่ง ก็ถ้าแข่งที่บอกว่าแข่งไม่ได้ call rear อาจจะมีแค่2ใบ คุณก็ van ตี blast หนึ่ง soul หนึ่งบวก5,000บวก drive แล้วก็มี1ใบหรือต่ำกว่าบวกอีก10,000บวกอีกคิ ก็จะเป็น15,000 3 drive 2 cri trigger ลงเกลหมด เกลตี skill จบไม่จบการต่อไม่จบ turn เอ้ยไม่จบการต่อสู้ยัด soul ยกเป็นไอ้นี่ขึ้น เอาไปเล่น turn หน้า แค่นี้ แล้วก็ขึ้นเข้า turn คู่แข่งคู่แข่ง ตอนนี้เขาไม่มี rear ในสนามแล้ว สมมติว่ามีหนึ่งใบหรือต่ำกว่าก็คือไม่แทบจะไม่มีแล้วแหละ เขาจะลงให้เรา skill ไดโอซันบอกว่าลงทิ้งมือลงทิ้งมือลงทิ้งมือหมดเลย ก็ ถ้าเขาเล่น Accel ไอเนี่ย มัน counter Accel ได้ดีมากๆ ตรงที่ Accel อาจจะมีบอร์ดแค่แถวหน้า ไม่มีตูดตก trigger อาจจะหยุดทุกเลนได้ ถ้าไม่ได้เป็น Accel ที่แรงเกินไปแบบ Accel ตีปอแปะอย่างโก ที่ไม่มีนก ก็ลง trigger อาจจะหยุดหมดได้หรืออาจจะตก2 trigger เพื่อการันตีหยุดได้ ก็ น่ากลัว เอาจริงๆ คือเป็น deck ที่ ทำเป็นเล่นไปนะ มันเก่งนั่นเองนะฮะ กับ deck เซียนดาบเนาะก็ข้อเสียมันคือมันมีแค่นี้ แล้วก็ขึ้นเส้น5ถ้าเราขึ้นเส้น5ปุ๊บ แล้วเรามี soul คุณก็ลงเป็นไคโดตัวมีการไล่ทับตัวมันเองหรือ อะไรพวกนี้ไปก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกเนาะ van ตี trigger ลงไคโด คิลงข้างนี้อันนี้จะตีข้างอีกข้างนึงอ่ะ อันนี้ตีก่อนยก เพื่อที่ให้ rear เขาเหลือน้อยๆ อ่ะ สมมติว่าจะเล่นไคโด บอร์ดที่ดีของมันก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อที่จะทำให้เขายก1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ ยกได้4ใบก็คือ ถ้าเขาเจอ Accel หรือ Force ก็เหลือแค่1ใบอยู่แล้วเนาะ ข้างนี้ยก2ตัว ไม่ใช่สิ เข้า main phase บิด ยกตรงนี้ ลุกบวก3,000ข้างนี้ตียกบวก10,000แล้วก็ van ตีมี1ใบหรือต่ำกว่าแน่นอนเพราะยกไป counter blast blast 1 soul 1ยก แล้วก็บวก15,000บวกคิ มี1ใบหรือต่ำกว่าบวกมันมี1ใบหรือต่ำกว่าอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ trigger ลงข้าง3 drive ข้างนี้ตีถ้าสมมติว่ามันฝั่งตรงข้ามมี4 dam อย่างเงี้ยแล้วแบก trigger ได้มันก็ soul blast 1เกรด3เอาคลุมทั้งหมดไปบายแล้วก็บวกพลังแบบโคตรแรง boost ก็ได้ไม่ boost ก็ได้ นั่นเองก็ มีอยู่แค่นี้ค่ามีอยู่แค่นี้เลยที่เหลือก็ถ้าหลุดไปยืนจาเมียวก็ไม่ได้แย่ก็เล่นจาเมียวไปได้นั่นเองนะครับกับสายเซียนดาบ ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ใช้โปรโมค่อนข้างเยอะและโปรโมค่อนข้างจะ จำเป็นในการเล่นนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้เนาะกับไดโอซันเซียนดาบนะครับไว้ไปลองเล่นดูละกันว่ายังไงซึ่งใบแทนจริงๆคุณพ่อยังคิดใบแทน ของไอเกต2โบโมเนี่ยก็มีก็คือไปตัวที่ เรียกโทเค็นจากชุดที่แล้วมาใส่แทนได้ไปก่อน ไอเกรดหนึ่งเนี่ย คุณพ่อหาตัวแทนไม่ได้เลย น้อยมากเลย ก็ เพราะว่าอยากได้ยกเพราะอยากได้ตัวที่มันยกง่ายๆไงนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้กับสายเซียนดาบนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ